โอ้โห ครับฝนมาแล้วครับเนี่ย คืนนี้ด้านขึ้น3 ทุ่ม โอ้นะครับผมเนี่ยหน้าเวทีครับ โอ้
นะมาไปกินฝนมาเลย
ฝนมาเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย โอ้อย่างแรงเลย แม่ค้าบอกจะขายของซะหน่อยฝนตกซะแล้ว โอ้โห โอ้ ตอนนี้แม่ๆมาจองที่หมดแล้วครับเนี่ย 3 ทุ่ม 3 ทุ่มคืนนี้นะ หวังว่าฝนมันคงจะตกผ่านไปนะครับตอนนี้ แต่นี่มืดมากเลย โอ้โห มาอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ ท่าทางจะไม่รอดนะครับวันนี้โอ้โหดูดิ โอ้โห ตกแล้วตกแล้วตกแล้วฝนตกแล้วตกแล้ว ต้องหลบแล้วต้องหลบแล้วหลบในแล้ว โอ้โห โอ้โห เวทีก็ต้องปิดนะปิดเครื่องเสียงกัน ทุกอย่างนะฮะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ลมแรงมากนะ ยังไงก็ต้องอยู่ครับ3 ทุ่มครับฝนมายังไงก็ต้อง ยังไงต้องได้ดูแน่ฮะ โอ้โหแต่ลมแรงมากเลย ยังไงก็ติดตามดูนะครับผม นะ3 ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีรายงานอะไรจะให้ตามถ่ายให้ชมเองนะครับผม